นี่เรียกถุงซิ่ง ถุงซิ่งจะสไลด์ลงมาอย่างนี้ ถุงซิ่งสไลด์อย่างนี้จะไม่เหนื่อยทำเป็นแล้วจะไม่เหนื่อย นี่ถุงซิ่งอ้าวจอด จอดแล้วจะดูคลี่ดูถุงซิ่งมีอะไรบ้างวันนี้60 บาทหรือว่า
อันนี้20 บาทครับ
20 บาทมีรูปร่างแบบนี้ถุงซิ่ง วัดเขาวงพระจันทร์มาพิสูจน์ครั้งหนึ่งในชีวิต เนี่ยถุงซิ่ง ภูมิปัญญาชาวบ้านทำจากกระสอบปุ๋ย แล้วก็ พลาสติก ถุงซิ่ง20 บาทภูมิปัญญาชาวบ้านเขาวงพระจันทร์มีที่นี่ที่เดียว อยากลองต้องมาที่นี่ <laughs> ทำไม่เป็นให้เจ้าหน้าที่สาธิตให้ดูได้ อันนี้ ภาพที่เห็นนี่คือเจ้าหน้าที่ หาม เสลี่ยงลง ขึ้น 1,000 ลง 1,000 ขึ้น 1,000 บาทลง 1,000 บาทวันนี้ลูกค้าไปไหนไม่รู้เลยหามลงเองเลย <laughs> นี่ ลูกค้าไม่มานี่
เขาบอกเดินมา เขาจะไปนั่งข้างล่าง
นี่เขาวงพระจันทร์ลงใหม่ๆเป็นอย่างนี้ ถ้าเด็กๆมาแล้วจะสนุกเด็กๆเนี่ยจะสนุกเพราะสไลด์ลงมาเลย20 บาท ขึ้นน่ะเหนื่อยลงไม่เหนื่อยถ้าคนเป็นนะจะเหนื่อยน้อยมากเพราะลงเร็วแต่ต้องระวังอุบัติเหตุ
ไม่สไลด์
เนี่ย